โอ้น่าเล่นมากเลยอ่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Papapha นะคะค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะชุดทำสลามยูนิคอร์นกันค่ะ นี่นะสลามยูนิคอร์น นี่นะคะจะมีสลามสีฟ้า สลามน้ำแข็ง <laughs> ลูกปัดนะคะลูกปัด ช้อนโอ้วันนี้ช้อนใหญ่มากเลยอะช้อนดีอะวิธีทำนะแล้วก็ของตกแต่งมากมายถ้าไงเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่ลูกปัดน้ำแข็งลงไปก่อนนะคะ นี่ ฟินมาก ใส่น้ำแข็งลงไปเลย หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะขอเปิดดูหน่อย ว้าว เป็นเนื้อแบบเนื้อหิมะด้วยนะทุกคนมองดูแบบว้าวเนื้อหิมะ หอมกลิ่นพีชอู้นุ่มมากถ้าสมมุติว่าสลามแข็งนะทุกคนสามารถจะใส่น้ำยาทำสลามหรือว่านี่ตัวนี้ได้เลยนะสลามกันเหลวนะได้ ถ้าสมมุติว่าสลามเหลวเกินไปนะทุกคนสามารถใส่ น้ำยากันเหลวได้นะคะแต่อันนี้คือ Papapha ชอบเล่นเหลวๆนะ <laughs> เหมือนไอศครีมจริงๆเลยมี sprinkle rainbow อยู่ด้านในของเนื้อด้วยนะดูดีๆดีมากเลยอ่ะทุกคนน่าเล่น เดี๋ยวนี้สลามพัฒนาไปไกลนะว้าวได้เนื้อพีชสตรอเบอรี่มาแล้วอ่ะเราก็จะใส่สลามตัวนี้ลงไปนะสีฟ้าค่ะว้าว สีฟ้าก็สวยดูดิ พอวางสีฟ้าลงไปน่าเล่นมากเลยส่วนตัวนี้น่าจะเป็นซอสราดหรือเปล่านะเดี๋ยวเอาไว้ราดที่หลัง นะ Papapha จะใส่โฟมลงไป ฟูขึ้นมาอู้สวย นี่โอ้น่ารักมากเลยนะคะพี่ตัวนี้ก่อนนะใส่ตัวนี้ลงไปก่อน อ๋อเขาเป็นน่าจะเป็นก้อนกลมๆเพื่อจะเอาไว้ให้ใส่ด้านบนแหละเหมือนคล้ายๆวิปครีมทุกคนถ้าไม่มีตัวนี้ตัวนี้มันจะชูขึ้นมาไม่ได้ไงนี่ต้องใส่อย่างนี้พี่พา โอ้น่าเล่นน่ะพอใจมากๆดู โอ้ โอ้น่าเล่นมากเลยอ่ะทุกคน <laughs> สวยมากๆเลยอ่ะนะเราสามารถใส่แก้วเช็คลงไปได้เช็คนะคะนี่ดูรอบๆโอ้ เช็ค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  เขาก็จะเป็นไอศครีมก้อนกลมๆว้าวสวยมากสีสวยมากๆทุกคน ขอหน่อยว้าวเหมือนไอศครีมเลยเป็นพวกแบบว่าไอศครีมแพงๆในห้างนะคะเขาจะตกแต่งประมาณนี้เลยมาเล่นเลยนะ โอ้เนื้อฟินมาก นี่เป็นเนื้อแบบว่าหิมะเลยนะคะแล้วก็มี glitter แบบวิงมาวับนะมีของจิ๋วเป็นยูนิคอร์นด้วยค่ะสุดฟินสุดน่ารักค่ะ ยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มลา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  มีโฟมอยู่ด้านในคือ texture คือดีมากๆทุกคน ถ้าใครอยากลองซื้อไปเล่นนะคะ ก็หาซื้อได้ที่ Shopee นะคะ search ไปว่าสไลม์น้ำปั่นนะคะ มีหลายรสชาติให้เลือกกันเลยนะ ถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอน คลิปนี้ขอตัวไปเล่นสไลม์ต่อก่อนนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ